ตะวะอีอา ตะอุอีตะเวยะอียาโยตะรออมาอาอาโอปี โอ
โจทย์ปัญหา
ตออาอา
เกี่ยวกับ
ยอดา
ความยาว
ดาดาวเรือ
เชือกสีแดง
ดาดีเย
ยาว
ยาว
สามสิบห้า
ตาจอา
เซนติเมตร
ดาเนเน
ห้า
อา
มิลลิเมตร
ดาเนเน
เชือกสีเหลือง
ดาดีเอีย
ยาว
ยาว
สิบเก้า
ตา
เซนติเมตร
ดาเนเน
แปด
แบ
มิลลิเมตร
เนเน
นำ
นำ
มาวาง
นามา
ต่อกัน
ตาตา
ยาว
ยาว
ห้าสิบห้า
นาจุอา
เซนติเมตร
ดาเนเน
สาม
ตาม
มิลลิเมตร
เนเนเน
ข้อสอง
ตะกอ
สายไฟ
ตาตา
เส้น
เย็น
ที่สอง
ดีกอ
ยาว
ยาว
ห้าเมตร
อาเน
เซนติเมตร
เนเน
สายไฟ
ตาตา
เส้นแรก
ตาเน
ยาว
ยาว
สามเมตร
นาเน
สามสิบหก
ตาตำโอ
เซนติเมตร
ดาเนแบบดีเน
สายไฟ
ตาตา
เส้นแรก
เนเน
สั้นกว่า
ตาวา
เส้นที่สอง
นาดีดอ
หนึ่งเมตร
เนเน
แปดสิบห้า
ตาตำอา
เซนติเมตร
ดาเนเน
วันแรก
กวาเย
ช่าง
นาน
เท
เย
คอนกรีต
ดอกเย
ทำพื้น
รำเดือ
ถนน
นาโน
ได้
ดาน
สองพันสี่ เอ้ย สองร้อยสี่สิบห้า
ดอออีน้ำอา
เมตร
เน
เจ็ดสิบห้า
เดน้ำอา
เซนติเมตร
ดาเนเน
วันที่สอง
ดออีดอ
เท
เย
คอนกรีต
ดอเดีย
ทำพื้น
น้ำเอือ
ถนน
นาง
ได้อีก
ราดี
สี่ร้อย
ยีงอ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ด ยีงอเจ็ดแปด
เซนเมตร
เจ็ดเนียน
ห้าสิบห้า
ตาน้ำอา
เซนติเมตร
แม่อีเนียน
รวม
เรือ
สองวัน
นักว่า
ช่าง
นา
เทคอนกรีต
และดอกเดีย
ทำพื้น
ดำเรือ
ถนน
นานอ
ได้
ได้
ยาว
ยาว
เจ็ดร้อย
เจ็ดนอ
ยี่สิบสี่
ดีดี ดีดี
เมตร
เน
สามสิบ
ตาจิบ
เซนติเมตร
ดาดีเน อเวอา